บอกว่าตอนนี้ เห็นร่องรอยและมีข่าวดีสำหรับชุดสืบสวนของท่านทั้งสองแล้ว ข้อเท็จจริงเป็นไงท่าน
เดี๋ยวเราประชุมเสร็จก่อนดีกว่ามั้ย
อ่าเรียกข้อต่างๆนะ
นี่ เดี๋ยวผมขออนุญาตครับ คดีนี้ ไม่ใช่แค่มีผู้กระทำความผิดเพียงสองคน แต่ในสมมติฐานที่เราตั้งไว้เนี่ยคิดว่า มีคนที่ร่วมกระทำความผิดหลายคนเพราะฉะนั้นแล้วเราก็ไม่อยากให้การสืบสวนของเรา มีอุปสรรคครับ
ลักษณะก็คือที่บอกว่ามีเพื่อนร่วมทีมนั่นหมายว่ามีการวางแผนมีการเตรียมการล็อกเป้าประมาณนั้นหรือเปล่า
ก็มีการวางแผนนะครับมีการเตรียมการส่วนส่วนเป้าเนี่ย แนวทางการสืบสวนเราก็คือ ไม่ได้เป็นล็อกเป้าว่าจะต้องยิงคนนี้ถ้าเจอ กลุ่มบุคคลตามที่เขากำหนดไว้เขาก็จะลงมือ
หมายความว่าก็คือกลุ่มบุคคลที่อยู่ในเครือข่ายลักษณะเป็นอริครั้งเก่า
ก็ทำนองนั้นใช่ครับทำนองนั้นแต่ก็อยากจะฝากไปถึง
ไม่
สถาบันของน้องผู้ได้รับบาดเจ็บว่าตอนนี้ตำรวจเราทำงานกันอย่างเต็มที่ไม่ได้หยุดเลย นะครับทำกันหามรุ่งหามค่ำเพราะฉะนั้นแล้วความคืบหน้าสัญญาณถึงดีแบบนี้เพราะฉะนั้นรออย่าเพิ่งด่วนสรุปรอรอการทำงานของเจ้าหน้าที่ตำรวจก่อนครับ
แต่ลักษณะกลุ่มคนที่มีคาดว่าจะมีการล็อกเป้าหรือเลือกเลือกเหยื่อเนี่ยแสดงว่ามันไม่ได้เป็นเรื่องของการขัดแย้งระหว่างตัวบุคคลมันน่าจะเป็นองค์กรเป็นกลุ่มก้อนประมาณนั้นป่ะ
ตอบแบบนั้นได้ครับใช่ครับ
เป็นยังไงฮะ
ไม่ใช่เรื่องส่วนตัวของน้องผู้บาดเจ็บหรือ ครูเจี๊ยบซึ่งถูกลูกหลงนะครับ
เป็นเรื่องของอะไรฮะ
แนวทางเป็นแบบนั้นแนวทางเป็นแบบนั้น
เป็นเรื่องของการเป็นกลุ่มก้อนเป็นองค์กร
เป็นลักษณะความคิดอย่างนี้ดีกว่าทัศนคติของของกลุ่มของ สถาบันผมพูดกว้างๆดีกว่านะครับแต่ว่าเราก็ไม่ได้ตัดประเด็นอื่น นะขอเน้นย้ำนะว่าวันนี้เราไม่ได้ตัดประเด็นอื่นแต่ว่าประเด็นที่กล่าวมาเมื่อสักครู่ก็เป็นประเด็นที่เราตั้งไว้ในระดับต้นๆ
ที่ต่อเข้าความหมายคือมันเหมือนรูปแบบในอดีตที่เราเคยเจอแผนประทุษกรรมมาคือลักษณะรุ่นพี่หรือศิษย์ปัจจุบันก็ได้แต่ว่าเป็นลักษณะเหมือนของานน้องใหม่อะไรอย่างนั้นนะคะ
ก็แนวทาง เป็นแนวทางแบบเดิมผมใช้คำพูดอย่างนี้ดีกว่าว่า ตำรวจมีถอดบทเรียนในอดีตมาว่าการสืบสวนเนี่ยถ้าเป็นข่าว มันก็จะมีอุปสรรคในการยากเพราะเขาจะเปลี่ยนรูปแบบไปเรื่อยแม้ว่าแผนพฤติกรรมจะเป็นแบบเดิมแต่ว่า ก่อนหน้านี้เขารู้ว่าตำรวจสามารถสืบสวนจับกุมเขาได้ยังไงครั้งนี้เขาก็มีการพัฒนาเพิ่มขึ้น